ทรพีไปถึงเมืองขีดขิน เที่ยวไล่ทำร้ายบริวารวานรของพาลี จนพาลีต้องออกมาปราบ ทั้งสองต่อสู้กันตั้งแต่เช้าถึงเย็น ก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ พาลีรู้สึกว่าทรพีเป็นแค่ควาย แต่กลับแข็งแกร่งกว่าทศกัณฐ์ จึงออกอุบายลวงทรพีว่า วันนี้สิ้นแสงอาทิตย์แล้ว พรุ่งนี้ค่อยไปสู้กันต่อในถ้ำ ทรพีหลงกลแล้วบอกว่า รุ่งขึ้นตนจะไปคอยอยู่ที่ปากถ้ำ ฝ่ายพาลีสั่งสุครีพน้องชายว่า ถ้าตนไปสู้กับทรพี 7 วันแล้วยังไม่กลับมา ให้ไปดูเลือดที่ไหลออกมาจากถ้ำ ถ้าเลือดข้นคือเลือดทรพี แต่ถ้าเลือดใสจางคือเลือดของตน และถ้าเห็นเลือดของตนไหลออกมา ก็ให้เกณฑ์ไพร่พลเอาก้อนหินปิดปากถ้ำเสีย รุ่งขึ้น พาลีไปต่อสู้กับทรพีในถ้ำตามนัด สู้กันถึง 7 วันก็ยังไม่รู้แพ้รู้ชนะ พาลีสงสัยว่าเหตุใดทรพีจึงมีพลังมากกว่าปกติ จึงแสร้งถามว่ามีเทวดาองค์ใดคอยปกปักรักษาหรือ ทรพีตอบด้วยความโอหังว่า เทวันองค์ใดไม่สิงสู่ ตัวกูมีฤทธิ์ด้วยสองเขา พาลีจึงกล่าวกับเทวดาทั้ง6องค์ที่รักษาทรพีว่า ทรพีอกตัญญูถึงเพียงนี้ จะรักษาคุ้มครองไปเพื่ออะไร เหล่าเทพเห็นด้วยและน้อยใจ พากันออกจากร่างทรพี พาลีจึงสามารถสังหารทรพีได้สำเร็จ ทรพีไปเกิดเป็นลูกพญาขอน ชื่อมังกรกัน หลังจากพาลีฆ่าทรพีได้ เทวดาในป่าเขาพากันยินดี บันดาลให้ฝนตกลงมา น้ำฝนชะเลือดข้นๆของทรพีจนใสจาง สุครีพจึงยกทัพตามมาดู เห็นเลือดใสก็คิดว่าเป็นเลือดของพาลีพี่ชาย จึงสั่งให้ไพร่พลเอาหินปิดปากถ้ำไว้ ฝ่ายพาลีจะออกจากถ้ำ เห็นปากถ้ำถูกปิดก็โกรธ คิดว่าสุครีพทรยศ จึงเอาหัวทรพีที่ตัดมาขว้างปากถ้ำพัง เมื่อกลับมาถึงก็ไล่สุครีพออกจากเมือง สุครีพเสียใจที่พาลีไม่เห็นความจงรักภักดีของตน เดินร้องไห้เข้าไปในป่า จนได้พบกับหนุมานหลานชาย หนุมานรีบรุดเหาะไปยังเขาอำตังที่สุครีพหนีมาพำนัก เพราะถูกขับไล่ออกจากเมือง เนื่องด้วยเมื่อครั้งพาลีต่อสู้กับทรพีนั้น สุครีพเห็นเลือดสีแดงใสเข้าใจผิด คิดว่าพาลีตาย ได้เอาหินปิดปากถ้ำตามคำสั่ง พาลีเข้าใจว่าสุครีพคิดทรยศ จึงไล่ออกไปเสียจากเมือง สุครีพทูลพระรามว่ายินดีนำไพร่พลเมืองขีดขินมาเป็นกำลังทัพ แต่ต้องสังหารพาลีเสียก่อนถึงจะนำกำลังพลมาได้ สุครีพฮึกห้าวมั่นใจ เหาะทะยานไปยังปราสาทของพาลี ตะโกนด่ายั่วยุให้ออกมาต่อสู้กัน เมื่อได้ฟังวาจาหยาบหยามของสุครีพ พาลีก็เดือดดาล หุนหันเหาะปราดเข้าต่อสู้ทันที สุครีพรุกพลางถอยพลาง เพื่อลวงให้พาลีรุกไล่จนเข้าใกล้ต้นไทร พญาลิงทั้งสองต่อสู้ประชิดติดพัน ว่องไวราวจักผัน พระรามหนาวศรเงื้อค้าง ด้วยเห็นไม่ชัดว่าตนใดเป็นตนใด สุครีพต่อสู้ทวงเวลาจนฐานกำลังพาลีไม่ไหว ครั้นพาลีจะฆ่าทิ้งเสียก็เป็นน้อง จึงจับทุ่มใส่เขาจักรวาล ขุนเขาถล่มคลืนลง ทับร่างลูกพระอาทิตย์ พอเห็นสิ้นฤทธิ์จึงเหาะกลับเข้าปราสาทไป ด้วยความโกรธเกลี้ยว สุครีพต่อว่าพระรามว่าผิดคำสัตย์ไม่ช่วยตนจนเกือบตาย ฝ่ายพระรามจึงชี้แจงว่าด้วยการต่อสู้นั้นรวดเร็วนัก จนแยกไม่ออกหากแผลงศรออกไป เกรงว่าจะสังหารผิดตัว พระรามจึงฉีกชายผ้าผูกที่ข้อมือของสุครีพไว้เป็นเครื่องหมาย แล้วให้ไปท้ารบอีกครา ฝ่ายพาลีเมื่อเห็นสุครีพมาท้าทายอีกครั้งก็ไม่รอช้า ฉวยพระขรรค์กระโจนเข้าหาทันที สุครีพหลบฉวัดเฉวียนรุกทีหลบทีเพื่อลวงพาลีเข้าใกล้ต้นไทรอีกครั้ง เมื่อได้โอกาสก็หลบถอยห่าง พระรามจึงแผลงศรแหวกอากาศ พุ่งแล่นลิ้วตรงตัดเข้าขั้วหัวใจ พาลีพลิกหลบว่องไว ฉวยจับศรไว้ในมือแล้วถามว่า เจ้าฤาษีชีไพรมายุ่งอะไรด้วย พี่น้องทะเลาะกันไม่ช้านานก็คืนดี เป็นฤาษีไม่ตั้งตนอยู่ในศีล หมายเอาชีวิตข้าเช่นนี้ด้วยเหตุใด โทษทัณฑ์ท่านทำไว้ หากผิดสัตย์สาบานขอให้ตายด้วยศรพระนารายณ์ ท่านจำไม่ได้หรือพาลี ร่างองค์พระศรีกรสำแดงให้ได้เห็นอยู่ตรงหน้า ในวาระสุดท้าย บัดนี้พาลีสำนึกความผิด พระรามจึงให้พาลีใช้คมศรสะกิดกายเอาเลือดออกเพียงกึ่งหยด เพื่อล้างคำสัตย์สาบาน สุครีพคร่ำครวญร้องไห้ถึงเรื่องราวเมื่อครั้งร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา น้ำตาก็ยิ่งไหลนองหน้า หลังสิ้นคำสั่งเสีย พาลีก็ปักศรลงกลางอก สิ้นใจไปเกิดเป็นเทพบุตรบนสวรรค์